ครับสวัสดีครับ FC ครับผม ก็มีหลาย ๆ ท่านนะครับ ถามว่ารถเก่าๆมีกี่คัน <laughs> โอ้ไม่รู้จะพูดยังไง ผมชอบแต่รถเก่าครับผม อันนี้ก็อีกคันนะครับ อีกคัน จอดไว้น่าจะครึ่งปีแล้วมั้งครับนี่ ไม่ค่อยได้ขี่เลย ไปซื้อแบตเตอรี่มาใส่ครับ แบตเตอรี่ใหม่ๆเลยมาใส่ นี่ เป็นยังไงจะสตาร์ทติดหรือเปล่าไม่รู้ครับ นี่คือเจ้าโตโยต้า Land Cruiser FJ55 นะครับหกสูบครับหกสูบตัวนี้หกสูบ ไม่แน่ อาจจะเอาคันนี้ไปจำปาดงสักครั้งนะครับผม นี่ดูสภาพมันแล้วมันไม่น่าจะไปได้ขี่ได้นะครับผม แต่มันก็ขี่ได้นะครับ ขี่ได้ นี่ดูมันเขาเรียกว่าหน้าหนูครับโตโยต้าหน้าหนู นี่มันสวยมากครับ รุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่รัชกาลที่9ขี่ทรงงานนะครับ นั่นก็คือ นี่ชปกรมชลประทานนะครับชลประทาน นี่ตราชลประทานนะครับ เป็นรถที่ผมไปประมูลมาครับ เอามา อยากได้นะครับ อยากได้ ไม่รู้ในประเทศไทยนี่มีกี่คันนะครับผม แต่ไม่เห็นวิ่งนะครับ ไม่เห็นวิ่งในถนน เป็นรถแวนครับ เป็นรถแวนนี่รถแวน ดูครับ ผมจะลองไปสตาร์ทดูครับ ตอนนี้นี่ ใส่แบตเตอรี่ใหม่ละไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ไม่น่าจะมีปัญหา ลองดูก่อน ลองดูก่อน ใส่แบตเตอรี่ใหม่แล้วครับผม ลองดูนะครับผม แจมีสตาร์ทนะครับ เผาหัวครับ รุ่นนี้ต้องเผาหัว เอาติดครับติด ชึ่งเดียวเลย ชึ่งเดียวเลย นี่ โอ้โห ได้ขี่แล้วได้ขี่แล้วครับอยากได้ขึ้นเต็มเลย พี่น้องเอ้ย เนาะมันไม่ได้ขี่ จอดนานเนี่ยมีสิทธิ์หนูนะครับ หนูอยู่บ้านผมเนี่ยหนูเยอะเลย นี่มันกว้างนะครับ ด้านในกว้างมากเลยครับนี่ ภาพเดิมๆครับ ไอ้ที่ท่านเห็นเป็นไม่ไหม้คือไฟไหม้มันนะครับ ไฟไหม้นะครับ ผมเอามาทำมาเชื่อมมา ออกมันนะครับ มันไฟไหม้เกือบเอาไม่ทันนะครับเกือบเอาไม่ทันเลยเนี่ยลูกน้องทำให้ โอ้โหไปดูครับไปดู นี่ ใส่แบบใหม่ ดูเครื่องเงียบเลยครับเงียบเลย เปลี่ยนเป็นเครื่องนิสสันนะครับ เครื่องนิสสัน เดี๋ยวผมจะลองปิดฝากระโปรงดู จะลองไปขับดูครับผม หนักมากครับ ฝากระโปรงมันหนา โอ้ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก่อนนะครับ ลืมขันตัวล็อกแบตเตอรี่ครับผม ครับผม ใส่แบตนะครับ ใส่แบตเสร็จก็ลืมตัวที่ล็อกแบต ทีนี้ใส่เสร็จเรียบร้อยครับ ออกมา จะลองไปขี่ดูนะครับ ลุ้นนะว่าจะกลับมาได้ไหมเนาะ จะลองเอาไปขี่ดูว่าไม่ได้ขี่นานมาตั้ง 6 เดือนแล้วครับ นี่คือเจ้าโตโยต้าแลนด์ครุยเซอร์ FJ55 นะครับ ซึ่งนานแล้วครับ กรมชลประทานเอามาใช้จนเขาปลดระวาง แล้วผมก็ไปเอาประมูลมานะครับ เอามามันขี่ไม่ได้ครับ ลากมานะครับ ลากมาเอามาทำบิวใหม่ จากเครื่อง 8 สูบ เอาเครื่อง 6 สูบลงครับ นี่ลองดู แต่ผมก็ขี่ครับ แต่ช่วงนี้ไม่ได้ขี่นาน ว่ามันจะไปถึงไหน
สตาร์ทได้หรือเปล่าเนาะเนี่ย นานจัดเลย อ้าว ได้ โอ้ รถของแกแต่ละคันนี่มีแต่รถเก่าๆ เน่า
ๆ ลองดูครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะมาได้ไหม กลับมาได้ไหม
ไปไป ทดสอบ ทดสอบ โอ้ รถแต่ละคันเนาะ แกชอบของประเภทนี้แหละ เก่าๆ แล้วก็โอ้ แบบเอาคนแก่มาชุบอะไรประมาณเนี้ย เหมือนเอาคนแก่มารักษา มันลำบากนิดนึง แกก็อยากจะทำอะเนาะ ก็เลยปล่อยแกตามแกไป ดูสิ สักหน่อยว่าแกจะมาได้หรือเปล่า ไปละ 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 FC ไปแล้ว เดี๋ยวรอดูว่าแกจะกลับมาได้หรือเปล่านะคะ แล้ว FC กลับมาแล้ว โอ้โห เนี่ย พารถเก่าๆ ของแกกลับมาอีกละ โอ้ น่าจะโอเค เพราะมันนานที่แกไม่ได้ขับก็นานแล้วอะนะ แกก็พยายามใช้ของแกไปเงี้ย มีแต่ของเก่าๆ แบบ อื้อหือ นะ ไม่อยากคิดเลยอะ เป็นไง เป็นไง โอ้โห
ได้แล้ว
ยอดเลยนะเนี่ย
เนี่ยรถผมแต่ละคันเนี่ยดูเอาเองครับนี่
โอ้ยเนาะ
ดูว่ามัน
ระวังสนิมเกาะนะ
ใครเดินเข้ามาใกล้ดิ
สนิมสนิม
เดี๋ยวบาดทะยักครับผม
<laughs>
นี่เจ้าปู่ ตัวนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดาครับนี่
อืม
เจ้าปู่อินเตอร์ครับเปิดด้านข้างออกได้นะครับนี่
ดูก่อนดูก่อน
นี
เหมือนผีเสื้อเลยนะเนี่ย
่ รถแต่ละคันนะครับดูมาดูนี่
FC แบบตกใจเลยรถแต่ละคันนี่มันใช่เศษเหล็ก
รถไม่ได้ขี่ นี่
เศษเหล็กจริงๆนะเนี่ย
ดูใบไม้ใบหญ้านะครับขึ้นเต็มเลยสนิมครับสนิมเนี่ยขึ้นเหยียบได้เลย
โอ้โหเนาะ ระวังระวังนะระวังนะเดี๋ยวมันจะเป็นบาดทะยักเอานะ
โอ้โห นี่ สักวันก็จะเอาเจ้าอินเตอร์ไปขี่
อ่า
นะเพราะว่าไม่ได้ขี่นานแล้ว
อันนี้รู้สึกว่าจะนานมากกว่าปีแล้วนะเตี่ย
อันนี้ 2 ปีแล้วครับไม่ได้ขี่
อ๋อเหรอคะ
แต่ผมคิดว่า ขี่ได้ครับขี่ได้แน่นอน
จะฟื้นคืนชีพได้หรือเปล่าไม่รู้เนาะมันนานจัด
รถผมแต่ละคันก็ประมาณนี้นะครับนี่ เศษไม้ใบหญ้าขึ้นเต็มเลย
<laughs>
เนี่ยมาดู
แบบคนเห็นนี่ตกใจอะว่าเศษเหล็ก
นี่เครื่องเดิมๆครับเครื่องเดิมๆมาดู
เนาะ
นี่เครื่องเดิมๆครับนี่เป็นเครื่องอินเตอร์ครับ
ดูก่อนดูเครื่องเขา
เครื่องดีเซล
อืม
รถคันนี้ก็ตั้งแต่นั่นแหละครับเขามาทำ กรมชลประทานครับผมกรมชลประทาน มาสร้าง ถนนหนทางอยู่บ้านเราก็ใช้คันนี้แหละครับเป็นรถที่ เป็นรถดำครับรถดำนี่รถดำครับผม โอเควันนี้นะครับไปลองเจ้าโตโยต้าแลนด์ครูเซอร์นะครับ ไปลองดูว่ามันขี่ได้ไหมขี่ได้แล้วครับขี่ได้ นี่เครื่อง6 สูบครับผม รถคันนี้นะครับผมได้คุยกับ เจ๊นะครับซึ่งอยู่ต่างแดน นะครับ แกบอกว่า nobody แกไม่มีตัวตน นะครับแกใช้ชื่อของแกนะครับ ผมชื่อวิไล แกก็ชื่อ วิไลลักษณ์นะครับผม หรือวิไลพรนี่แหละเนาะ หรือในนามของคาร์บอย แกบอกว่าชอบรถคันนี้ผมก็เลย เก็บหอมรอม <laughs> เก็บเอาเงินนะครับ รวบรวมได้ 2,500 ไปซื้อแบตเตอรี่มาใส่ เอามาขี่ให้เจ๊ก็ได้ดูนะครับดู เป็นไงครับเจ๊ครับขี่ให้ดูแล้วนะครับขี่ให้ดูแล้ว นี่เจ๊ต่างแดนไม่เคยเห็นหน้ากันครับแกบอกแกดูในคลิปของผมแล้วก็บอกว่า สวยรถคันนี้นะครับผม รถคันนี้สวย ดูยางครับผมไม่ได้ขี่ตั้ง 5-6 เดือนครับนี่ ขึ้นเชื้อราเลยครับผมติดโคลนตม <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย เอาละครับก็ประมาณนี้ครับรถผมแต่ละคัน นี่สนิมเคอะเลยแต่ละคันนะครับ แต่ก็สามารถขี่ได้ทุกคันครับขี่ได้ทุกคัน โอเคนะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมดู ว่าผมมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนมากแล้วจะเป็นรถเก่าๆ แต่ก็ขี่กันได้นะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผมลอง ติดตามไปดูว่ามันจะมีอะไรอีกนะครับมีรถคันไหนอีกที่ผมจะเอามาให้ท่านได้ดูครับสวัสดีครับ